สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าถึงความแสบของน้องสลิดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าน้องไปซุกซน หรือไปกระโดดโลดเต้นที่ไหนมา จนได้แผลกลับมาบริเวณด้านหลัง ช่วงบนของลำคอ ซึ่งลักษณะก็ขนหลุดออกเป็นกระจุก และผิวหนังถลอก ก่อนอื่น ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวของน้องสลิด เอาละมาเริ่มกันเลยนะครับ คือน้องเป็นแมวที่ขี้อ้อนมาก ทุกๆครั้งที่ผมเข้าออฟฟิศ น้องก็จะรีบวิ่งมาหา เข้ามาคอเคลีย พยายามเข้ามาให้เราเอาใจ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะเราเป็นทาสน้องแล้ว แต่เมื่อวันก่อน น้องออกอาการซึมๆ ก็คือซึมเศร้านั่นแหละครับ น้องไม่เข้ามาหา ซึ่งผิดปกติมาก ผมเองก็คิดว่าน้องงอนอะไรอีกเนาะ ทำไมออกอาการซึมเศร้า ไม่เข้ามาหาเหมือนอย่างเคย ผมก็เลยเข้าไปหาน้อง แต่น้องก็ยังเมินเฉย เหมือนไม่อยากให้เราเข้าใกล้ ออกอาการอยากนอน แต่ผมก็สังเกตเห็นบริเวณด้านหลังของน้อง มีลักษณะบาดแผล ซึ่งลักษณะขนน้องหลุดออกมาเป็นกระจุก และบริเวณผิวหนัง เป็นรอยถลอก ผมคิดว่าน้องน่าจะเจ็บแหละ จึงพยายามขอดูแผลแบบใกล้ๆ แต่น้องก็ไม่ยอม ผมก็ไม่ลดละความพยายาม จึงเข้าไปดูอีกครั้ง และน้องก็หันมาให้เห็นแผล ซึ่งลักษณะก็เหมือนอย่างที่เห็นนะครับ เหมือนบาดแผลน้องโดนใบมีดโกน ซึ่งผมเองก็แปลกใจมาก ว่าน้องไปโดนอะไรมาเนาะ หรือด้วยความซุกซนของน้อง ไปกระโดดโลดเต้น แล้วมุดท่อ แล้วไปโดนขอบปูนหรือเปล่า จึงได้บาดแผลมา ซึ่งน้องเองก็ออกอาการซึมเศร้า น้องก็คงจะเจ็บแหละ ผมจึง ศึกษา และ หายาเพื่อมารักษาน้อง ซึ่งผมก็ไปเห็น ในช่อง YouTube ช่องหนึ่ง บอกว่าน้ำมันมะพร้าว มีสรรพคุณ ช่วยทำให้ผิวหนังแห้ง และขนจะงอกเร็วขึ้น ผมเองก็ไม่รอช้า รีบไปหาซื้อ และมาทาให้น้อง ซึ่งหลังจากทาแล้วช่วงเย็น น้องก็กลับมาร่าเริง และหลังจากกินอาหารเสร็จ น้องก็กลับมาเล่นอย่างปกติ ซึ่งผมก็ใจชื้นขึ้นมาเลย อย่างน้อย น้องก็ดีขึ้น หากท่านผู้ชมท่านไหน พอมีวิธี หรือยาที่รักษาให้น้องหายเร็วขึ้น ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เผื่อน้องจะได้หายเร็วกว่าปกติ ซึ่งผ่านไปหลายวัน บาดแผลของน้องก็เริ่มดีขึ้น ลักษณะผิวหนังเริ่มแห้ง และขน ก็เริ่มงอกกลับมา แต่อาจจะไม่เยอะมากนัก แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ถ้าน้องหายดีอย่างไร ผมจะมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกครั้งนะครับ ผมหวังว่าน้องจะหาย ในเร็ววันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องผมด้วยนะครับ และช่วยคอมเมนต์มาติชมได้นะครับ จะได้ปรับปรุง ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ